โอ้ยโอ้ย โอ้ยขวายาวไอ้เกียนดาวดูไว้นะเกียนดาว อาจารย์เตะเป้าวันกี่ยกครับเนี่ย รู้แต่
ห้ายก
โอ้วันละห้ายกเลยอาจารย์ว่าไอ้เกียนดาวจะอยู่จะรอดไหม
ไม่รอด
ไม่น่ารอดนะอาจารย์นะ
ไม่รอด เตะแรง
เตะแรงให้อาจารย์ คลิปนี้นะผมจะพามาดู มนุษย์ต่างดาวนะครับ ทำร่างกายนะครับ เพื่อรอรอฉะกับเจ้าเกียนดาว ที่ ร้านสุขใดไหนเล่านะครับของเสียสมานนะครับวันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับ จะไปดูอะไรนะครับกติกานี่ก็คือว่าเกียนดาวเนี่ยใช้หมัดได้อย่างเดียว ส่วนมนุษย์ต่างดาวเนี่ยออกออกได้ทุกอย่าง หมัดเท้าเข่าศอก แต่ก็อย่าไปดราม่านะครับอย่าไปดราม่าเพราะว่า มนุษย์ต่างดาวยังยังไม่เคยชกมวยนะครับส่วนเกียนดาวเนี่ยโอ้โหเป็นนักมวยอาชีพนะครับ ก็ ก็ต่อให้ ใช้หมัดอย่างเดียวนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่ครับมาดูกันครับ มนุษย์ต่างดาวเนี่ย เทรนเนอร์นี่ก็เป็นอาจารย์เพชรนะครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ย นี่นะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ดูกันเลยนะครับนี่ ออกแรงๆนี่ออกแรงๆนี่เออ ฟันเข้าไป ฟันเข้าไป ปักเข้าไปเออ โอ้ยเบิ้ลหน่อยดิเบิ้ลหน่อยดิ โอ้ย นี่ดูเข่าซะก่อนเสียบไป เดี๋ยวดิ แรง แรงอีกแรงอีก อย่าถอยหลังดิ เตะขาหน่อยเตะขาหน่อยเตะขาหน่อย หน่อยเกียนดาว อ๋อเตะขาเตะขานี่ลูกเตะขาก็มี เอา เอาดูลูกเตะขาเออ แรงๆดิเน้นหน่อย อ่า เน้นหน่อยเน้นหน่อยเออดูจานบิดเอาไว้บิดเอาไว้ เร็วเออ เออ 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 ตายหอบแดก ทุบท้องก่อนทุบท้องก่อน อ่าห้าก่อนห้าก่อนห้าก่อน ห้าก่อนเร็วหนึ่งสองสามสี่โอ้ย ไอ้เบี้ย อ๋อ เป็นไงพี่ร่างกายตอนนี้
โอ้ห้าสิบครับผม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับผม
เมื่อเมื่อสองวันก่อนนี่อยู่สามสิบใช่ไหม
ครับผมสามสิบ
กว่าจะถึงวันที่ห้านี่ก็ต้องร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์
เยอะครับ
เยอะนะ
ครับผม
เกินร้อยป่ะ
เดี๋ยวก็รู้ครับ
เดี๋ยวก็รู้ บ่อยเกียนดาว
ครับ
บอกเกียนดาว
เจนเอา
มาดีๆนะ
มาดีๆนะ
มาไม่ดี
มาไม่ดี
มึงโดนน็อกแน่
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้ อ้าวปล่อยพลังหน่อยปล่อยพลังหน่อยปล่อยพลังหน่อย ยกฟันด้วยยกฟันด้วย ยกฟันด้วย